ตักใส่
ใส่ตักไก่ใส่
จักหน่อย
ใส่ค่ะ
โอ้
ลมก็พัดแดนว้า
โอ้คือลมแห้ง
แค่เริ่มก็ลวก
ตักไก่ที่รวนไว้ค่ะ ใส่ลงไปลูก
อืม
เอาน้ำด้วย เอาน้ำด้วย
เอาน้ำใส่จักหน่อย
ไปเอาน้ำมาเปิดใส่มา
อย่ามันฮ้อนแห้งเด้อ
ไม่ใช่ค่ะ น้ำซุปในนี้ค่ะไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำในก๊อกลูก
น้ำซุปเนี่ยหันเนี่ยหัน
เอาใส่อีกค่ะ
ใส่จักหน่อยใส่
ตักใส่ไปอีกลูก ใส่ไปเยอะหน่อย
แล้วทำไมเราไม่คนหม้อใหญ่เลยท่านน่ะ
อย่าเฮ็ดทีละหน่อย
ไม่ได้ เดี๋ยวมันบูด
อย่าเฮ็ดหลาย
อืม เอาน้ำใส่ลงไปเยอะหน่อยลูก
ก็มันอยู่ด้วยกัน ใส่ไปก่อน
อย่ามันฮ้อนแห้งเด้อ
อ๋อเดี๋ยวยายยายกิ่งเผื่อยายกิ่งมาจ้ำกับเราด้วยไงลูก
ให้มันฮ้อนซ้ำหนึ่ง
เอาใส่ไก่อีกนิดนึงไหม
ฮ้อนแห้งกับกลัว
ไอ้กี้มันกินไม่หมดหรอก
พอก่อน
เดี๋ยวเนี่ย
เอาอะไรอีก
ให้มันร้อนก่อน เอานี้ออกมาค่ะ เดี๋ยวมันจะร้อนลูก
ก็ร้อนอยู่นะ
มันฮ้อนซ้ำหนึ่งกับพ่อแล้วมันฮ้อนแห้ง
ทับพี่อะทับพี่หรือทรพีออกมาค่ะลูก อืม
หนูว่าหนูร้อนแล้วไปดีกว่า
ไม่ใช่ค่ะ รอรอนี้ให้มันร้อนค่ะลูก แล้วแล้วแล้วหนูก็คน
มันฮ้อนแล้วบ่ล่ะ
อย่าง
มันไม่ร้อนแต่คนร้อนแล้วอ่ะ
โอ้ยมันฮ้อนแห้งหลายมันสิ เอาอุ่นๆก็พอได้ใส่ข้าวคั่ว
พอยังพอยังอ่ะ พอยัง
พอพอพอ
พอ อันนี้ example ปิดค่ะลูก ปิดแก๊ส
แล้วใส่อะไรต่อคะ
ใส่อะไรคะยาย
มะนาวใส่ก่อน
บักนาวลูก รู้จัก
ทำไมเราใส่มะนาวก่อน
เอาเอาเอาพริกกับมะนาวใส่ก่อนข้าวคั่วใส่ทีหลัง เอาใส่ข้าวคั่วนี่เพราะว่าอันนี้มันร้อนมันจะ
ทำไม
มันมันกะสิบานแต่มันก็บ่เสีย
ชาวบ้าน
บัวบัวมันเจอความหอมมันก็เหนียวแม่นบ่จะเป็นเหนียวเหนียว มันจะเป็นเหนียวเหนียวนะ เอา
ช่วยด้วย
ใส่ตัวใส่หน่วยหนึ่งสักก่อน ถ้าจะกินจะกินเปรี้ยวหรือจะกินไม่เปรี้ยวเท่านั้นแหละกินรสแบบไหน
งั้นใส่ลูกครึ่ง
เอาลูกครึ่ง
หนูชอบกินเปรี้ยว
เออ แล้วแต่ถ้าลูกค้าถามเอาเปรี้ยวไหมคะ
ไม่ค่ะเราไม่ถาม แต่เกียตามใจไหมคะ
อ้าว อ้าวเขาก็ต้องบอกเขาว่ากินสมคนบ้านเฮามันบ่กินสมแม่นบ่ล่ะเขาก็ใส่
เดี๋ยวใส่น้ำตาลให้
เขาก็ใส่เพียงเดียวหรือจังไดเขาเขาว่าเอาไม่เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวเผ็ดไหม
พริกใช่ไหมคะ
ใช่
เผ็ดไหมคะ
บ่ต้องเผ็ดปานใด
งั้นเราก็ไม่ต้องใส่
ก็เราเอากลางๆก็ใส่ไปกลางๆเลย
ไม่จับซะเดี๋ยวมือหนูเผ็ด
โอ้ยเป็นเนาะ
ไม่เยอะนะคะครึ่งช้อน
พอพอ บาดนี้ก็เอามา เอาชูรสใส่
เยอะนี่เดี๋ยวเราตัดออกนะคะเราจะใส่ให้ดูแค่นิดเดียวแต่ความจริงเราใส่ไปครึ่งกระปุก
เอาส่วนนี้ส่วนนี้ เอาคิดจังซั่นล่ะคือส่วนเครื่อง
พอไหม
โอ้ยจะใส่หลาย อันนี้ก็ คนคน
แล้วเราไม่ใส่น้ำปลาเหรอ
เอาน้ำปลาใส่กับปัญหามันน้ำซุปมันก็สินัวแล้วเอาครบเอาใส่น้อยนึง
เออใส่พอเป็นพิธี
ใส่นิดนึงก่อน พอ อันนี้ก็คนลง คนคนแล้วก็ ซีมมึงซะก่อนเพราะว่า มันสมหรือยังนะ อืม คนอย่างนี้ที่วิธีคนมันมีมันมีสีแบบนี้ ที่วิธีคนคนอย่างเงี้ยมันจะได้เข้ากันนะคนคนอย่างเงี้ย
ไม่น่าหนูทำกับข้าวไม่เคยเท่ากันเลยสักที
เนี่ยคนให้มันทั่ว เอาชิมก่อน
เรา
ส่วนหน่อยส่วนหน่อยก็บ่มี
กันเองไม่เป็นไรหรอก เราไม่มีซ้อน
นั่นเด้ส่วนข้าวคั่ว
ไม่หรอ เดี๋ยวเราไปตักข้าวคั่วอีกนะ
เอากระซังมัน เออ เปรี้ยวแล้วบ่ เปรี้ยวยังอ่ะเปรี้ยวแล้วก็เอาข้าวคั่วมาใส่
เผ็ด
นั่นเห็นไหมเอาข้าวคั่วมาใส่ เอาส่วนนี้ตักใส่เลย ตักเออ ใส่ใส่ใส่ ใส่อีกอันหนึ่ง ก็ ใส่อีกใส่อีกพอพอพอ บางคนเขาจะเอาน้ำข้นน้ำใสถามลูกค้าบางคนเขาบ่ใส่ข้าวคั่วหลายอยู่สินะ
แต่เราไม่มีน้ำตกนะคะ
อืมเอาคนคนอย่างนี้คนอย่างนี้คนอย่างนี้ วิธีคนคนแนวนี้ นี่สิ นั่น
แล้วใส่ผักเลยไหมอ่ะ
ฮะ แล้วก็ เอามันห่อนอยู่บ่เอาจานมาใส่เอาชิมมันสักก่อนชิมสักก่อน ชิมก่อนชิมอีกทีหนึ่งถ้าพอดีแล้วก็ เอาผักใส่
ไม่เป็นมีแต่ข้าวคั่วเลย
เอาชิม รสชาติพอดีต่อไป อร่อยไหม มันเปรี้ยวจะบอกว่าเปรี้ยว
ไม่รู้ มันแปลกๆอ่ะ หรือว่าใส่น้ำปลาอีก
น้ำปลาไม่มันนัว
แปลกๆชูรสยังไม่ถึงลูก
อืม
จริง ใส่เยอะไหมอ่ะ
บอกพอพอ เดี๋ยวใส่ชูรสอีกเดี๋ยวเตะจะใส่ไหมล่ะ อันนี้ก็ใส่อย่างเงี้ย แล้วก็เอาจานมาใส่อย่าห้อยเลยถ้าถ้าห้อยเลยมันจะบูด เพราะว่ามันได้กลิ่นหอมออกแล้วมันจะบูดนะแล้วก็เอาวางเออจับใส่จานด้วย
อืม
เท
Help me please.
เทใส่จานซะก่อน ใส่จานแล้วก็เอาหอมนี่มาวาง ข้างๆใส่แค่นั้นพอ อืมแต่งหน้ามั่งเออ
เดี๋ยวไปเอาเครื่องสำอางก่อนนะ
<laughs>
ถ้าเราไม่กินเผ็ดมันก็จะเป็นสีนี้ถ้าเรากินเผ็ดมันจะสีเข้มกว่านี้
แต่ถ้าเป็นที่หนูกินประจำก็จะไม่มีสีพริกเลย
อ๋อ หอมมากเลยนี่
เออ
คนถ่ายหลอกลวงแล้วล่ะ
เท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 
เอ้าหอมจริงๆ นี่ยืนห่างประมาณสองเมตรได้
เอาเอาเอา
ความหอมทะลุ
เอา
โทรศัพท์มาเลยนี่
เอาว่า อันนี้ก็ เอามาวางเอาหอมบ้าน
นั่นนั่น มาแล้วผู้เผชิญชะตากรรมอีก
คืนนี้ไปฟังลำ
สองคน
เรียบร้อย
แม่แม่ใหญ่คนนี้ชอบชอบพาแม่เลาะมากครับ อยู่แถวนี้เลาะอยู่ตลอดครับ ไม่เคย เว้นว่าง
จะทำอะไร เลาะอย่างเดียว
นี่เอาเอามะละกอมาให้แล้วครับ นี่นี่นี่
เราก็เลยต้องคนลาบ
คุณลาบนะคะ ทำมาแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะกินนะคะ
พริกสดซื้ออยู่ไหนล่ะ เอาพริกสดเอามาเสียบ
เรียบร้อยครับ
คุณคะคุณ
พริกสดมาเสียบหน่อยหนึ่ง พริกสดซื้อมาปะ
คุณคะคุณ
มีแต่แนวเผ็ด
มาแม่กินเขาเบอร์
อีดาวหยัวตัวไหม
เอาให้มันเมื่อกี้นี่วางไป
นี่มันเป็น อีดาวหยัว
นี่ครับ นี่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 
ไปไทยโล
คุณยาย
ยายกิยายกินสิตำบักหุ่งให้กินได้อตอนนี้
ตั้งเป็นซะมือไหล
เอากิน
ยายมานั่งยาย
ทายที่ล่ะ
ยายขา
เอาเอาพัดลมเอามาอีกตัวลูก
นั่นไง
กำลังสิโทษตามเมียกินไปข้าวกินข้าวเด้อ
บอกแล้ว ขายไป